สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์อีกแล้วพี่น้องครับผม มาพี่น้องครับผม มา เมนูนี้เลยพี่น้อง นี่บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องครับผม เห็นแล้วฮู้เลย บักม่วงนะครับ นี่น้ำพริกปลาหวานสูตรบ่าวยะพี่น้องครับผม นี่ทำเองเลยนะครับ มา มีด ขออนุญาตใช้มีดนะพี่น้องมื้อนี้ มา พาพี่พาน้องลงมือเลย นี่ ฝานมาเรียบร้อยพี่น้อง คิดอยากกินส้มกินแส่ว พาพี่พาน้องลงมือ คำโปมๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง แดดฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ พากันกินส้ม ก็ว่าแฮ่งกินหลายคนแฮ่งแซ่บนะพี่น้อง นี่ ไป โอ้โห โอ้โห แซ่บ มะม่วงบ่าวยะวันนี้อาจจะไม่ส้มเท่าไหร่พี่น้อง อาจจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรี้ยวๆ ต้องมะม่วงสามฤดู มะม่วงน้อย ส้ม แต่ว่าบ่าวยะก็ไม่ชอบอยู่ดี มะม่วงกินน้ำพริกอร่อย ต้องมะม่วงใหญ่บ้านเฮาพี่น้อง มะม่วงหัวช้าง มะม่วงใหญ่ บ่าวยะมักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มักเฮ็ดเผ็ดๆ พี่น้อง เป็นคนกินเผ็ดนะพี่น้อง บัดนี้กินแล้วเจ้าของก็แสบท้อง แต่ก็มักคือเก่า โอ้ โอ้ย แซ่บพี่น้องครับผม มื้อนี้ส้มบักม่วงแซ่บๆ นำกัน ถ้าเกิดบ่าวยะนะครับ กินไม่ดีกินไม่สุภาพ วาจาไหนที่ไม่เหมาะสม ขอโทษขออภัยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยะพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้า วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดี สวัสดีครับผม ไปครับพี่น้อง